สวัสดีครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูตัวปืนงานดิบ <laughs> งานดิบเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนจะส่งคุณจรัสนะครับ ที่อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ยังประกอบอยู่น่าจะจะทำอยู่วันนี้น่าจะทำประมาณสักเจ็ดตัวตัวสไลด์นะครับสไลด์รุ่นใหม่ก็คือมันจะยาวมาก ช่วงชัก <laughs> ปกติก็คือชาวบ้านที่เขาทำอยู่เอ่ออยู่ประมาณหกสิบแปด เจ็ดสิบสองนะครับนี่ผมโผล่ไปที่หนึ่งร้อยสิบเลยนะครับก็ขึ้นได้นะครับมันก็จะมีผลดีก็คือเรื่องเรื่องแบบว่ายิงไกลๆนะครับส่งลูกอะไรต่างๆมันจะ สามสิบเมตรเนี่ยก็ยังวิ่งวิ่งตรงได้อยู่ลูกสิบมิล นะยังไม่เสร็จนะครับงานที่เห็นก็มีนะครับมีหลายไม้อยู่ มีตัวแรกนี่ก็เดี๋ยวรอลงสีเก็บงานใหม่นะครับอันนี้เป็นไม้สาทรแล้วก็มีพยุง ตัวด้านบนเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับผสมผสานกันไปก็ลงตัวได้เป็นตัวหนังสติ๊กนะครับที่เห็นอยู่ ก็ทำที่นี่นะครับตัดกันเองทำกันเองนะครับช่างกำลังขึ้นก็มีหลายตัวโอเคนะครับ <laughs> ส่วนงานดิบวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูไปดูกันตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปืนสั้นนะครับก็ถือว่าเป็นขายดีอันดับหนึ่งตัวนี้นะครับที่ยอดสั่งเยอะมากนะครับหนึ่งราคาก็ไปกันได้นะครับสบายใจย่างนะครับ เอ่อเป็นยางพม่าสีแดงนะสีแดงแล้วก็มีตัวมัดนะครับใช้เชือกมัดอย่างนี้เด้อถ้าลูกค้าใหม่ๆนะครับที่ยังเอ๊ะเขาทำยังไงปืนหนังสติ๊กนะแบบนี้ครับ เนี่ยฮะดูด้านล่างชัดๆหน่อยนะครับเนี่ยก็จะเอาเอาใช้ไฟลนแล้วก็มามัดติดกันก่อนใช้ตัวนี้เป็นคล้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะได้องศาไอตัวตัวนี้เข้ามามัด เนี่ยมีหมุดตัวนี้นะครับถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ฝนให้มันไม่ให้มันคมหน่อยนะครับนี่ผมก็จะใช้หมุดไอตัวเขาเรียกอะไรนะไอตัว รีเวทนัทเขาเรียกนะ เนี่ยแล้วก็มีตัวหนังรองตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นยางใส่ข้างละสองเส้นเนี่ยมันจะเป็นงานเฉพาะด้านเดี๋ยวเอาไปยิงแบบสัตว์ใหญ่ๆแล้วกันนะครับเขาจะใส่ในรูเดียวกันเลย ถ้าใส่ด้านข้างมันจะเคว้งคว้างยังไงไม่รู้นะครับมัน ใส่ตรงรูเดียวกันเนี่ยแย่ก็นี่นะครับใช้อุปกรณ์ดึงออกก็ว่านไปสั่งผมนะครับ งานดิบเป็นยังไงบ้างนี่แหละไม้สาทรนะครับ เนี่ยฮะลงตัวดีนะครับลวดลายก็ไม่ต้องอะไรมากพิถีพิถันนะครับพอดีเอ่อคุณชว อะไรลืมแล้วนะฮะพอดีเป็นอายุค่อนข้างเยอะอยู่แบบเอาเรียบง่ายนี่แหละไม่ต้องลวดลายเลยนะครับเอาประมาณนี้ติดไกลเครื่องโมกลมนะครับที่เห็นงานเดียวคือยังไม่ได้ลงสีนะครับเอ่อเมื่อลงสีถ้าเป็นไม้ตัวสาทรเนี่ยมันจะสีก็จะออกเป็นประมาณนี้ อย่างเงี้ยฮะถ้าพอมองเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเด้อนะครับแต่อันนี้ต้องไปขัดไปเก็บงานใหม่นะครับ พอดีพันท้ายลูกเอ่อเขาเอาไปแนวนี้นะฮะ สีตัวนี้ยังเป็นยังไม่ได้ลงนะครับถ้า เนี่ยอันนี้ก็ใช่เหมือนกันสาทรตัวเดียวกันงานดิบที่จะบอกก็คือเป็นไกเครื่องวงกลมนะผมยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับก็ยังไม่ได้ยึดน็อตผมใช้ตัว ไอตัว trimmer นะวิ่งวิ่งก็จะฟิตพอดีเลยนะครับเบานี่แบบไม่ไม่ให้เกินแล้วนะครับเห็นไหม ยังไม่ได้ยึดน็อตแต่ก็ไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลองยิงแบบผมยิงไปยิงมาผมเอ๊ะ เอาไม่ได้ยังไม่ได้ติดน็อต <laughs> มันไม่หลุดแสดงว่าฟิตดีนะครับลงตัวมากนะครับ สนใจก็สั่งเอาโอเคเดี๋ยวมันจะยิงให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนจะลงสีนะครับ test test ผมจะ test ก่อน test แล้วก็โอเคเดี๋ยวมันจะตั้งขออนุญาตตั้งกล้องไว้หนึ่งนะ เออ โอเคเดี๋ยวมันจะขึ้นยางอยู่ประมาณ นี้แล้วกัน ถ้าพอมองเห็นนะอาจจะมีสายไฟหน่อยนะธรรมชาติดีนะครับ <laughs> ไม่มีคนละมันจะมีกระป๋องอยู่อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับตัวกระป๋องอยู่ตรงปลายมือผมนะครับ เดี๋ยวมันจะยิงระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ปืนทุกกระบอกเวลาจะส่งก่อนส่งเนี่ยผมก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับจะเทสให้ดูก่อนว่ามัน ปรับขากล้องนิดนึงนะครับยังเอียงอยู่ไหมโอ้ปรับตรงนี้ก็ได้ นี่ไง หมุนก่อนเออโอเคนะเดี๋ยวได้เห็นกันอยู่ประมาณนี้ มาห้องยังตัวนี้ใกล้นะครับ <laughs> เวลาใช้ยางนะครับอาจจะมืดหน่อยเออประมาณนี้ดึงปลดตัวนี้ออกนะครับเวลาเราเดินอย่างเช่นเรายังไม่พร้อมที่จะยิงเนี่ยก็จะมันจะใส่มันจะ สะอาดตาดีนะครับผมเก็บงานรายละเอียดทั้งหมดนะครับการมัดแรงต่างก็จะมียางทั้งซ้ายทั้งขวามาให้มันไปทางแนวก็แนวมันจะ balance ทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังยางอะไรต่างๆนะแล้วก็เช็คเรื่อง เรื่องยางอ่าซ้ายขวามันเท่ากันไหมนะครับ ที่ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ยึดน็อตนะเดี๋ยวผมจะยึดน็อตให้นะครับยึดน็อตจมให้หมดเลยนะครับ อันนี้จะทำให้ดูมันเนี่ยฟลิปอย่างนี้เลยตัวตัวไกล นะครับอย่าเพิ่งมาล้อมตัวนี้ไกลนะฮะ ยิงสบอ เนี่ยครับใส่ลูกดินลูกแก้วลูกเหล็กนะครับลูกอะไรก็แล้วแต่นะฮะใส่เข้าไปสิบกว่าเมตรนิดๆนะครับเดี๋ยวจะลองเห็นไหม อยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้นะฮะได้ยินเสียงเลยนะ นะครับ ผมก็จะจูนก่อนที่นี่นะเพราะว่าปืนตัวนี้สมมติว่ายางเนี่ยผมทำ balance อะไรเรียบร้อยนะครับแต่พอเช็คเสร็จยางเนี่ย นะครับมันอาจจะซ้ายขวาเนี่ยอาจจะความ ความตึงไม่เท่ากันนะครับหรือว่าความหนาของยางเนี่ยมันไม่เท่ากันลูกมันก็จะไปฝั่งที่มันตึงมากกว่านะครับอย่างเงี้ย นะฮะ นะครับโอเคนะครับผ่านไปได้ดีนะครับช่วงยืดช่วงชักแรงต่างผมทำอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่ประมาณนี้ไม่เกินกันเวลาขึ้นยางอย่าลืมผมบอกบ่อยๆว่าสังเกตลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นยางวางยางได้มาเอ่อได้ยากใช้สอง สองนิ้วสองข้อนะเกาะข้อแรกก็พออย่าไปกำหมดนะครับ เวลาปล่อยขึ้นไกลก่อนนะขึ้นไกลเครื่องมากลมนะครับเสร็จแล้วก็ดึงมามือจับไว้ ดึงปึ๊บมาเกาะนี่ครับค่อยๆวางไปนี่ฮะ แล้วก็ปรับให้มันเสถียรให้มันวิถีมันจะเท่าๆกัน ใส่ลูกนะครับ ลูกเหล็กเอ่อแปดมิลสิบมิลนะครับลูกดินก็ประมาณยี่สิบมิลลูกแก้วก็มีสิบสอง สิบหก นะฮะเดี๋ยวนี้เวลาเล็งก็เล็งผมผมไม่ได้เล็งเล็งถ้าเราเล็งจากด้านบนไปด้านหน้าก็ได้แต่ลูกปืนเนี่ยมันจะกระโดดข้าม กระโดดข้ามประมาณนี้เพราะว่าองศาไม่ได้เนาะผมก็จะเล็งจากรางด้านข้างเนี่ยฮะรางเหล็กสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ นะฮะแล้วก็มือแนบแก้มเหรอ นะครับโอเคนะครับประมาณนี้แหละนะครับ มันเรียบง่ายดีก็เล็งเล็งจากสารด้านข้างไป สารเหล็กนะครับ โอเคนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับก็จะเอ่อทำอะไรใหม่ๆเดี๋ยวไปดู ไปดูกลางแจ้งกันดีกว่านะครับปืนตัวนี้เป็นยังไงบ้างค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ ตัวสั้นไม้ที่นี้เป็นไม้สาทรนะครับ เลือกเอาอยากได้ไม้อะไรก็นะฮะช่างเราก็ทำดีๆนะมีไม้ขี้เหล็ก เอ่อมีไม้ประดู่นะครับ แล้วก็มีไม้สาทรนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็รอประกอบนะครับ ผมก็จะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามออเดอร์ตามงานนะครับทำ safe กันลั่นแรงต่างนะครับ ไกครึ่งวงกลมนะครับ ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะมีสต็อกในบ้านตัวนี้ก็ดึงออกมาเท่าเท่าที่พอใช้งานตรงเนี้ยมาทำ อุปกรณ์กระดาษทรายต่างๆชุดล้างนะครับ ก็จะมีที่นี่นะครับล้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ กัลวาไนซ์ใช้ยังไงบ้างถ้าลูกค้าจะไปทำเองนะฮะไม่ได้ห่วงเด้อนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจทำก็สั่ง ก็ใช้มิลกว่านะครับ บางตัวก็เป็นมิลครึ่งอ่ะมิลสองนะครับเนี่ยมีประมาณนิ้วหนึ่ง ที่เลือกก็จะเลือกเอาเป็นตัวที่มันเคลือบหนาๆนะครับ มันมีหลายหลายเกรดนะครับ ตัวเหล็กกัลวาไนซ์กัลวาไนซ์ก็คือเหล็กอะไรมันก็คือเหล็กมันเคลือบ นะครับ เหมือนไม้แล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ ตัวเหล็กก็เคลือบพวกสีกัลวาไนซ์นะครับ การป้องกันสนิมนะครับ ถ้าไม่ไปขูดไปเขี่ยไปเจียมันมันก็อยู่ประมาณสักยี่สิบปี โอ้ยไปแต่ปีแรกแล้วคนว่า เนี่ยครับมันจะหนามากครับ เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้อตัวดีๆนะครับว่าผ้าเช็ดหน่อยก็สะอาดแล้วก็เหมือนตัวตัวติดปืนที่ผมทำอยู่ ไปดูกลางแจ้ง ไปไปมาๆก็จะลืมหมุนเอ่อน็อต <laughs> เนี่ยฮะกลางแจ้งไงเรียบดีนะครับ เนี่ยมันจะฟิตเปี้ยเลยครับ พูดถึงนะครับ จะติดกล้องก็ต้องบอกผมก่อนผมก็จะทำพื้นที่ให้ ก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับกระโจมมือพอดีนะครับ น้ำหนักโลน่าจะประมาณโลหกโลเจ็ดครับเพราะว่าเนื้อไม้ตัวนี้มันแข็ง ไม้สาทรเป็นไม้ที่แข็งอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ยางพม่านะครับ สีแดงนี่มันจะ มันจะมีความตึงมากกว่านะ ความรู้สึกของผมนะครับ นะครับ อย่างเงี้ย ก็จะมีสีแดงสีเขียว สีเขียวผมว่ามัน เหมือนกับมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ยืดยืดได้ไกล <laughs> ไม่ค่อยตึง แดงนี่แหละฮะ ตามที่เข้าใจแล้วกันเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันเก้านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท อันนี้ก็เป็นท้าย นะครับ เบาดี เดี๋ยวผมไปหมุนน็อตแล้วก็จะพ่นสีนะครับ เดี๋ยวก็จะ เก็บงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็เลยมา test เล่นๆ ตัวกระป๋องกระป๋องนะครับ สนใจก็เบอร์โทรผมเด้อนะครับ หรือว่าจะทักทางไลน์เดี๋ยวผมลงไว้ด้านบนนะครับ ก็คือ เอ่อศูนย์ศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่ง แปดเจ็ดห้าแปดนะครับ ชื่อผมก็จะเป็นชื่อชุติวัฒน์นะครับ หรือว่าจะลงในของช่างคำปัตตโพกับพี่กับน้องนะฮะทำร่วมกัน เอ่อศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่งแปดเจ็ดห้าแปดนะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์ด้านบนแล้วกันนะครับ
เปลี่ยนเบอร์ดูดูไปจำอะไร
<laughs> โอ้ไลน์มันเต็มมันก็ไปเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ อันนี้เนี่ย ที่เห็นเห็นนี้ก็ยัง เรียกว่าโสดไหมก็น่าจะยังโสดอยู่แต่ว่าลูกค้าที่คุยกันไว้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ โพสแล้วก็จะลูกค้าเจ้าไหนที่มาก่อนก็จะทำให้เลือกเอาเอาตัวไหนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะยาวมาก <laughs> ช่วงชักนะครับทำ safe นะครับทำ safe กันลั่นทั้งหมดนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องแม่นก็โอเคอยู่แหละแต่เรื่องเรื่องจะ safety ต่างๆเนี่ย เนี่ยฮะทำ safe เห็นไหมครับ มันจะเหมือนเอ่อเนี่ยมันจะมี ถ้ามองเห็นเนี่ยมันจะเป็นเดือยต้องทำเดือยเชื่อนะครับอย่างเงี้ย ปุ๊บนะครับเวลาดึงยางมันจะกดไม่ออกแล้วตัวเนี้ยจะติดเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเนี่ยสปงสปริงอะไรก็ทำ safe ทั้งหมดเลยนะครับเหล็กกับวันนี้ก็คัดเกรดดีสุด เก้านาทีโอเคนะครับ ถือว่าเล็กดีอยู่นะครับ โต๊ะทำงาน <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้บ้านๆนะครับทรงสว่านก็จะใส่ดอก เอ่อเครื่องขัดกระดาษทรายต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยึดไกลก่อนโอเคนะฮะ เดี๋ยวจะตาลายกันซะก่อนขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับผมเท่านี้นะครับ